ไม่ทุกคนเดวี่ก็ได้ไปงานนี้ทุก
อุ้ยมีคนเหรอบูธคะแนนเหรอ
ไม่ห้องนี้คืออะไร
คนเดวี่ก็ได้ไปงานด้วย
ทำไมห้องนี้มีแบบนี้อันดาทำไมห้องเขามีมวยมีนวม
มาเกณฑ์
ไม่ทุกคนมันต้องห้ามส่งกุหลาบปะ
มีนวมคืออะไรอ่ะ
ทุกคนมันต้องห้ามส่งกุหลาบค่ะทุกคนไม่ทันแล้วทุกคนมันต้องห้ามส่งกุหลาบแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันมีคนสอนมา
ไอ้นวมคืออะไร
ว่าเป็นอะไรกัน
โหดมากโอ้ my god
ชาวบางละจันชาวบางละจัน
ชาวบางระจัน
บางละจันบางละจันบางละจัน
พี่อันดาโปรดเอ็นดูพวกหนูด้วยนะคะโปรดเอ็นดูหนูด้วย
เอ็นดูน้องๆด้วยนะคะ
Everyone everyone can you end everyone
ทุกคนคะทุกคนฟังนะคะถ้าเกิดว่าทีมเราแพ้อ่ะ
หุยมีนวมอีกแล้วอ่ะมีนวมอีกแล้ว
วี่จะไม่ได้ไปงานนะคะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีนวมอีกแล้วคืออะไรช่วยด้วย
น้องห้ามส่งกุหลาบ ไม่รู้เหมือนกันพี่แบงค์สอนมาไม่รู้
สอนว่าพี่แบงค์สอนว่า
<laughs> รู้แค่นี้
ไม่ได้ไปงานพรุ่งนี้
ห้ามส่งกุหลาบเวลาใช้การ์ด
ห้ามส่งกุหลาบเวลาใช้การ์ดนะคะทุกคน
อุ้ยมีคนขอแต่งงาน
ทุกคนห้องเรามีการ์ดไหมคะ
หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนบอกว่า no thank you ครับ
ห้องเรามีการ์ดอะไรไหม Thank you everyone
เร็วเร็วเร็วเขาบอกว่าเร็ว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 
สามารถส่งอย่างอื่นได้นะคะมันคะแนนมันจะคูณ5เลยนะเนี่ยคูณ5เลยทุกคน
คูณเท่าไหร่อ่ะไม่รู้ตอนนี้หมดเวลา
เหมือนตัวชะมดทะเลาะกันพี่เขาบอก
แล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาคูณ5อุ้ย
หมดเวลา
เฮ้ยทำไมคนจู่ๆเขาเยอะอ่ะ
หมดเวลาแล้วทุกคนหมดเวลาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น เอ้ยเราชนะพี่ซีนเก่งมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
แฟนๆห้องนี้แล้วก็แฟนๆห้องอันดาด้วยนะคะ
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณทุกๆคนที่สนุกกับเรานะคะถึงแม้หนูจะงงนิดหน่อย
วี่เราอดไปแล้วอ่ะวี่ขอโทษนะ
อีกนิดเดียวเอง
งงมากอยู่
ขาดไป2,000นะคะทุกคน
หุยเดวี่แค่2,000 เองมาเหอะขอร้อง
อุ้ยขอบคุณครับ โหอย่างนี้พรุ่งนี้วี่ก็ไม่มาจริงเหรอเอาดีวี่ไม่มาเหรอ
ก็วี่ไม่มาเพราะอันดาชนะไง
เอออันดาพี่บอกแล้วว่าอย่าโหวตอย่าโหวตคือพี่บอกตลอด พี่บอกตลอดเลยเมื่อกี้พี่เชียร์ห้องนู้นมาก
สงสัยหนูคงเน็ตค้างอ่ะพี่ซีนหนูตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่
อ๋อโอเค ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่มาร่วมเล่นไลฟ์น่ารักน่ารัก
ขอบคุณนะคะ
เย้ แล้วเราไปดีไหมล่ะหรือยังไงดีหนูโทรหา
ไป มามามาสิ
แล้วยังไงอ่ะเรายังไงต่ออะ
ตายตายเราจะไปสู้อะไรเขาอ่ะทุกคน
ชนะแล้วยังไงต่อคะ
ยังไงนะอะตอมเราต้องทำอะไรต่อหรอทุกคนพิมพ์คอมเมนต์กันมาเร็ว
ชนะแล้วยังไงอ่ะ
ใครอยากให้เดวี่มาพิมพ์มาเลย
โทรหาผู้ช่วยละ
อุ้ยตายแล้วแรงมาก
ไปทำงาน
ไม่เราต้องกดเอา
If win what should I do next
ใหม่แล้วก็บอกว่าห้องนู้นห้ามส่ง
อ้าว
ห้องนู้นห้ามส่ง
อ่ะลองแม้ลองอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเราส่งแบบ100พอ
อ่าได้
เตรียมเตรียมห้องนู้นห้ามส่งห้องเราส่ง100
ทุกคนไม่ต้องส่งนะโอเคปะ
ทุกคนเดี๋ยวหนูจะทำให้วี่ชนะ
ได้มา
เดี๋ยวก่อน
โอเค
อ่า
ทำไมวี่ต้องชนะอ่ะ
เพราะว่าถ้าวี่ชนะวี่จะไปงานพรุ่งนี้
ใช่ ทุกคนไม่ต้องกดส่งนะห้องตีโมรอบนี้
โอเคงั้นหนึ่งสองสาม
พิมพ์กันจอยๆนะคะ รอบนี้ไม่ต้องกดส่งนะ ทุกคนไม่ต้องส่งเยอะ
โอ้ไม่ต้อง
ทุกคนไม่ต้องส่งเยอะ
ทุกคนครับ
Hello อันดาแฟน stop
Please don't send the gift
หนูไม่ทันเพื่อน I don't know what I'm doing right now.
อัน ดาแฟน stop please
Please don't send the gift please
Don't send don't send everyone stop stop it อันดาแฟนเสียสกายโทษตัว
Please don't send the gift
หยุดส่งค่ะ everyone
Oh, don't send the gift because if we win, Devi won't go to
Don't send don't send for this team no no don't send
tomorrow.
ตลกมาก
I don't understand my friend too. So sorry.
อันดา อันดา เร็วๆ don't send
Need help. I need help.
คุณพี่หยุดส่ง
ห้ามส่งค่ะทุกคนห้ามส่ง
no คุณพี่หยุดส่ง
ไม่ส่ง no please don't ส่งนะ
Please don't send stop เออหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุด
โอเค
หยุดยัง
ก่อน
thank you ค่ะ
หยุดยัง
หยุดโซ
Devi you have to go to work tomorrow นะ We miss you นะ
เดวี่เร็ว
ปวดหัวทุกคนเหนื่อยอ่ะ
ทุกคนทุกคนออกจากห้องนี้ก่อน ออกจากห้องนี้แล้วไปส่งให้เดวี่ห้องนี้141คนออกออกออก
ทุกคนเอาไปส่งให้เดวี่
ทุกคนใจเย็นนะ
ออกค่ะออก ออกไปส่งให้เดวี่
Send to Devi Devi
141คน go to send for เดวี่
Go to send for Devi fighting yeah Devi
เดวี่เดวี่เดวี่เด
Devi
ไปทำงาน
วี่เด
Devi
มากเลยนะพรุ่งนี้
วี่เดวี่ อาชีพเดวี่อยู่ในมือเราไม่มีตังค์แล้ว ทุกคน don't send go to ส่งให้เด
พรุ่งนี้หนูต้องไปแล้วแหละ
วี่ เดวี่เดวี่เดวี่ เดวี่
ไหนเดวี่ไหนเล่นมุกหน่อยเธอเธอเธอเมื่อวานเลย
อ่ะเร็วเร็วเร็วเดวี่เล่นมุกเรียกคะแนน
เธอเธอเธอ
หวายยังไง
ถึงเธอ จะไม่มีใจ แต่ข้างในเรามีแต่เธอนะ
อุ๊ย
เมื่อวานอะไรอ่ะแต่อะไร
ทุกคนเห็นความตั้งใจของเดวี่หน่อย
ยังร้องอึ่ง ขออีกรอบ
ขออีกรอบขออีกรอบ
อะไรนะ เมื่อวานใช่ไหมอะไรอบอบอะใช่ปะคือหนูงงมากเลยว่าอะไรอะเมื่อวานอะ
ใช่ แต่อะไรไม่รู้ร้องอบอบไม่รู้
เออหนูก็จำไม่ได้อะบอกว่าอะไรถึงรักเธอ
ใครมีเสียงอะไรสักอย่างอ่ะ
ใครจำมุกเดวี่เมื่อวานได้บ้างคะ
ทุกคนช่วยหน่อยเร็ว
เมื่อวานวีเล่นมุกด้วยเหรอ
คือเจ้าของมุกเขาจำมุกตัวเองไม่ได้ละ
เออหนูเล่นเยอะเกินหนูจำมุกตัวเองไม่ได้อะ
อึ่งร้องอบอบ
โอ้หนู
แล้วไงต่อ
อะไรอะเมื่อวานอะ
ถึงเธอจะไม่อะไรนะ
อ๋อ ถึงเธอ
ถึงเธอจะไม่ใช่ที่หนึ่งแต่เธอก็เหมือนอึ่งที่ร้องอบอบ
เลิศอ่ะ
ฮาเกินอันนั้นฮาเกิน
อันนี้สาบานนะคะว่าคือมุกจีบ
แกฮาเกิน
อุ๊ยแต่ว่าอันดาเล่นแล้วน่ารักอ่ะ
เกือบ จะจีบติดแล้วแต่เขาหักเลี้ยวหลบ
เดวี่ลองเล่นมุกเมื่อกี้ใหม่ที่อันดาเล่นซีขออีกรอบ
ถึงเธอจะไม่ใช่ที่หนึ่ง แต่เธอก็เหมือนอึ่งที่ลองอบอบ
ไหน translate ให้ inter fan หน่อยค่ะ
ไหนอันดาลองเล่นซี อันดาลองเล่นใหม่อีกรอบ
ถึงเธอจะไม่ใช่ที่หนึ่ง
Cannot.
แต่เธอก็เหมือนอึ่งที่ร้องอบอบ
อุ๊ย
ไหนไหนขอแบบให้ inter fan รู้หน่อย
อ่ะแปลเป็นภาษาอังกฤษเหรอโอเค
เดี๋ยวหนูลอง If you not the one but
อีบยูด้วยนะอีบยู
you is frog and say
And
อบ
เซโอ
and say อบอบ
เซโอโบป่ะงงปะ
You say
ไหน
ดีนะไม่สปีกโอโบ
ขอ translate แบบถูกต้องหน่อยค่ะ
ไหนอันดาลองสีอันดาลองแปลสี
Even you are not the one
yeah
the first place but you อะไรนะเหมือนอะไรนะเหมือน
เหมือนอึ่ง
อะไรนะ but you
But you get lucky baby
be boy but you as the same as frog say อบอบ
วะ ตายแล้ว
No
หมดเวลา
นี่
นะ
แล้ว
นี่ฟังของแท้นะคะอะตอมเริ่มอะตอมมา
จ๊ะ
อะไรนะคะ
เออ
อะตอมแปลเร็วแปลประโยคเมื่อกี้
need help กู please translate
ประโยคว่าอะไรนะคะ
ถึงเธอจะไม่ใช่ที่หนึ่ง
ใช
แต่เธอ่ก็เหมือนอึ่งที่ร้องอบอบ
เย้พวกเราชนะแล้วพี่ตอม
เย
ขอเสียงปรบมือให้หน่อ้ยค่ะ
เก่งมาก
อ่ะอะตอมเร็วร้อง
ดีใจกับน้องด้วยค่ะทุกคน
ไปกันแล้ว
อะตอมเร็วแปลเร็วแปลหนึ่งประโยค
ถึงเธอจะไม่ใช่อึ่ง
ถึงเธอจะไม่ใช่ที่หนึ่ง
ถึงเธอจะไม่ใช่ที่หนึ่ง ถึงเธอจะไม่ใช่อึ่ง
เริ่มเลยเหรอ
โอเค Even though you're not the winner อะไรต่อนะ
อ้าว
Even though you're not the winner อ่ะแล้วอะไรนะ
เออ winner ก็มา แต่เธอก็เหมือนอึ่งที่ร้องอบอบ
<laughs>
Even though you're not the winner but you were a frog That can bark อบอบ
อะ
บ้า
บาร์กเลยค่ะเห่าไปเลยค่ะเริ่ม
ถึงเธอจะไม่ใช่อึ่งแต่เธอคือที่หนึ่งที่ลองอบอบ
เอ้ย แปลงเวอร์แปลงศัพท์เวอร์
ได้นะ
มันก็ได้นะไม่แค่สลับที่เองอ่ะ
กบอินเตอร์เขาบอก
Yeah,
กบอินเตอร์
it can be anything we want.
กบเห่ายังไงอบอบกบเห่าได้
กบเผาอบอบนะคะ
กบเห่าอบ อบ
Frog bark อบอบ you know in Thai.
Yeah
Yeah, in Thai
<laughs>
อบบ้าอบอบ
our frog
อุ้ยแต่ว่าภาษาอื่นอาจจะไม่ใช่คำนี้ปะ
bark อบอบ
เออจริง
มีคนบอกว่ากบมาจากต่างประเทศแน่
How your language frog bark ถามไงดีทุกคน
ๆอะไร
หยิบเลย
เออ
นะจ๊ะ
จะยืนยันว่าพรุ่งนี้หนูจะไปนะคะ
เย
เย้
เก่งมากค่ะทุกคนทุกคนในไลฟ์เก่งมาก
ขอบคุณทุกคนที่ส่งให้เดวี่นะคะทุกคนการชนะครั้งนี้ทำให้เดวี่ได้ไปแล้วนะคะทุกคนเย้
เก่งมากเลยค่ะ
เย้
พวกเราปรบมือให้แฟนๆหน่อยเร็ว
ค่ะ
Good job and thank you นะคะ
Thank you guys.
Thank you.
ไหนเดวี่ชื่อรายการสรุปขอยังว่าเป็นเดวี่
เออเดวี่เร็วมีคนบอกว่าให้สอนเรียกชื่อช่องเดวี่หน่อย
นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ เดวี่นะจ๊ะ
อ่ะอันดาเริ่มอันดา
สวัสดีค่ะ อันดานะจ๊ะ
อ่ะ คือทำไม ห้องอันดามีแนะนำตัวไหมคะ
Under the sea
<laughs> เลย
ใช่
แล้วห้องอะตอมล่ะห้องอะตอมมีแนะนำตัวไหม
เออเหมือนจะยังไม่มีเลยทุกคนเรามีไหม
เซอะตัม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเซอะตอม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 
แล้วพี่ซีนนะคะพี่ซีน
อ่ะถ้าทำเธอต้องทำตามนะ
ได้
สวัสดีค่ะช่องซิง
ซีน
อ่ะพูดแล้ว พูดแล้วทำเลยเร็วๆอะไรนะอะไรนะ
ไม่ทันขอดูอีกที พรุ่งนี้เอ้ยดูไม่ทันหนูขอดูอีกทีได้ไหม
เธอดูไปแล้วค่ะอย่าตลก เร็วอันดาเร็ว
บอกพี่แพทแล้ว
รอด ตบมือให้เดวี่หน่อยค่ะ
เย้ พรุ่งนี้เดวี่ go to work นะ
เออพรุ่งนี้วี่ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเปลี่ยนเรื่องอันดาเร็วแนะนำตัวแบบช่องซีนโฮ
สวัสดีค่ะซีน เนี่ย
เหมือนแซนตาคลอสเลยอ่ะ อ่ะอะตอมอะตอมขอหนึ่งรอบอะตอมขอหนึ่งรอบ
อะไรนะคะ
แนะนำตัวแบบช่องซีนโฮหน่อยค่ะ
ไหนคะขอ sample
หา
อะไรนะ
ไม่ได้ต้องสูงสูงหน่อยต้องคีย์สูงต้องเป็นสวัสดีค่ะช่องซีน
ขอ sample
ต้องไฮโน้ตนะ
ต้องวอร์มเสียงรอแล้ว
ต้องมีลูกคอต้องมีลูกคอ
ต้องเขย่า
มาเริ่มเริ่มเริ่ม รออยู่อะตอมเร็วรออยู่
หนึ่งสองสาม
อันดาเริ่มอะตอมเริ่ม
อันนั้นเริ่มไปแล้ว
อะตอมเหรอ
หา
อ๋อโอเค
นี่พรุ่งนี้หนูต้องไปกี่โมงอะหมายถึงว่า ถ้าไม่ใช่หน้างาน
ในกลุ่มมีบอกในกลุ่มมีบอกไปอ่านในกลุ่มไปอ่านในกลุ่ม
PE ครับทุกคนพี่น้องกิกสเตอร์น้องฟังได้ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เหมือนวิดีโอคอลกันอยู่เลยอะตอนนี้ทุกคนเอาดี
อะไรนะ พี่ซีต้องเป็นอะไรนะ
เออ
พี่ลอง
สวัสดีค่ะซีโฮซีโฮ สวัสดีค่ะตา
อ๋อที่ ซีนโหยเอ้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 ย เอ้ยเดี๋ยวนะ อะตอมเป็นไรปะคะเมื่อกี้ทุกคนทุกคนช่วยเรียกแอมบุให้อะตอมหน่อยค่ะ ชื่อว่าอะตอมอาจจะชักอันดาอะตอมชักปะ
ช้ากระตุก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 พี่หนูจะบอกว่ามีคนร้องเพลงรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านทำนอง พี่สีร้องไง
รถตุกตุกบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถช้ากระตุกชักกระตุกชักกระตุก
อ่ะอันนี้เขาเวอร์ชันไม่เหมือนใครด้วย
อ้าว
พี่มันมาไม่ครบอ่ะเนื้อมันไม่ครบอ่ะ
อ้าวแล้วของเธออะไรอ่ะเธอร้องสิ
เอาวี่ก่อนวี่ก่อน
ใช่ทุกคนอะตอมต้องไปนอนแล้วอะตอมบอกทุกคนว่าอะตอมจะไปตั้งแต่5 ทุ่มแล้วตอนนี้ 5 ทุ่ม
ๆอ้าวพี่ออนไปทำงานใช่ไหมพรุ่งนี้
33แล้ว ใช่แล้ว
ใช่
ไม่อะตอมขอรถตุกตุกหนึ่งรอบได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
เริ่ม
อ่ะพร้อมกันห้าหก
ไม่พร้อมไม่พร้อมอยากฟังเวอร์ชันอะตอม
อ้าวอะไรแล้วนะ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา
หา เดี๋ยวไปไหน
ช้ากระตุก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 ตุก
เดวี่อ่ะเดวี่อ่ะ
เลี้ยวไปไหนคะคำถาม
เอาบ้านพี่ซีไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหรอ
ไม่เลี้ยวค่ะตรงอย่างเดียว อ่าเดวี่เดวี่มีเลี้ยวไหมเดวี่ร้องไง อ่าไม่มีสรุป
พอดีว่าเติบโตในโรงเรียนอินเตอร์
หา
โรงเรียนอินเตอร์เขาไม่ร้องรถตุกตุกกันหรอ
ก็เลย
เขาร้องอะไรรถแท็กซี่
งงป้าเอาจริงงงป้า
เอาดีไม่มีหรอ
ไม่มี รถ
อุ๊ย
ตุ๊กอะไรอ่ะร้องไงอ่ะ
รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 
ผิดค่ะผิดค่ะไม่ต้องเลี้ยวค่ะ
ทุกคนคะใครถูกต้องทุกคนได้โปรด
โอเคจบจบ ขอค้านขอค้านหัวชนฝา
everyone
ทุกคนอะตอมจะไปแล้ว
อะตอมวันนี้ไม่ไล่ชีวิตกันหรอ
ไม่ลากเสียงหนูไม่มีแล้วพรุ่งนี้ต้องไปร้องเพลง
อ้ายไปลองที่ไหน
ที่ค่ะ
ที่ไหนนะเดี๋ยวเผื่อไปเชียร์ได้ตัวเร็ว
สวัสดีค่ะ จะไปเหรอเดี๋ยวส่ง
ๆลองที่ไหนล่ะ
ไม่ไกลจากบ้านพี่ซีนเดี๋ยวส่งไปถ้าจะมาจริง
วาย
อุ้ยเดี๋ยวไปด้วยหนูว่างแล้วเนี่ยหนูไม่ไปทำงานแล้วหนูบอกคนให้ไปทำงานแทนละ
ที่ไหนที่ไหน
อ้าวบอกตรงนี้เลยเหรอหลังไมค์ได้ไหมเรา
เอาหลังไมค์ก็ได้หลังไมค์ก็ได้
ทุกคนมีพี่เขาถามด้วยนะว่าจะเอา food truck ไหมแต่ว่าตอนแรกมันมีแค่ไม่กี่คนก็เลยบอกเขาว่าไม่เอาแต่ถ้าเพื่อนจะมาจะได้บอกเขาว่าเย้พี่คะส่ง food truck มาเลยเพื่อนกิน
มีกี่คนงานใหญ่มากไหมวี
เดี๋ยวปุ๊บซะ อุ๊ยอันดับไปด้วยอันน่ะหิวข้าวตอนนี้
งาน งานมีแค่5 คน
อันดาไม่ต้องมาค่ะเพราะอันดากินอูนิแล้ว
ใช่งอนงก มาก
มากินอูนิกับหนูไหมคะ
อ่า
หากินกินหนูกินหนูนี่ได้ไหม
นี่
ค่อนข้างที่จะงงนิดนึง
พรุ่งนี้เคยเป็นงานอะไรอ่ะพี่ตอมร้องเพลง
เออเธอไปร้องกี่คน
ไม่หลังไม้หลังไม้หลังไม้
อ่ะได้
อ๋อ
หลังไม้ครับ
อะตอมโชว์ซิงเกิลโซโล่เหรอ
อุ๊ย
Fish 나는 슬로 뚜르
ตืดตืดตืด
ตื้อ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 
อยู่ผมก็สะบัดเฟิร์ฟเฟิร์ฟอย่างนี้เลยเอ๊ะ
แต่ละคนเขาเป็นไรอ่ะเขาเป็นไรอ่ะ
มีคนถามว่ากินเกี๊ยวไหมทุกคนในนี้กินเกี๊ยวนะคะ
เพราะหนูไม่กิน
ไม่ต้องห่วงเลย
เพราะหนูไม่กินเกี๊ยว
กินเกี๊ยวสุด
เพราะว่าหนูกินแต่เกี๊ยวกุ้งไม่กินเกี๊ยวหมู
ๆหวาย ตายละ
แต่ว่าก็กินแหละหมายถึงว่าเกี๊ยวไข่ทอดอะกินแต่ว่าถ้าเกี๊ยวนี่
อันดาอันดาพูดคำว่านาจาให้หน่อย
นะจ๊ะ
โอเคนะคะพี่ขา
นะจ๊ะ
<laughs> อุ๊ยนะจ๊ะมีวิงด้วย
นะจ๊ะแบบขยิบตา
เอ้า สอนมาวีเทรนมาค่ะต้องแบบนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
เออ
ทุกคนอะตอมขอลีฟตอนนี้เลยอะตอมไม่
ไม่นะ
บ๊ายบา
เออเราก็ถึงบ้านแล้วเหมือนกันทุกคนเราต้องลงจาก
ย
ไป
รถแล้ว
ไปมานะ
หาทุกคนจะไปกันหมด
ใช่พี่พรุ่งนี้หนูเช้าอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ซีนกับวีถ้าจะมาเดี๋ยวหนูส่งโลไป
ไม่แล้วพวกคุณทำงานเช้ากันหมด
ได้
ก็ไม่เชิงว่าเช้าขนาดนั้นแต่ก็เช้าอยู่อะพี่
โอ้
อ่าโอเค
แต่หนูต้องหาชุดหนูยังไม่ได้เตรียมชุดเลย
เออกับอะตอมใส่ชุดซ้ำนะทุกคนบอกไว้ตรงนี้เลยบอกแล้ว
คือสีแดงแน่เลยอ่ะ
แต่ตอนนี้หิวข้าว
ชิวๆได้ไหมอ่ะ
ครีมอะตอมหิวข้าวเหมือนกัน
พรุ่งนี้แบบ
ลอกทุกคนกินข้าวกัน
เกม ชิวได้ไหม
ไม่กินแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีไอ้หน้าไก่ทอดไปเปิดนะอยากกินอ่ะ
นี่มีฝรั่ง
โอ้ยอยากกินอ่ะ
หมาล่าทุกคนพาหนูไปกินหน่อย
อยากกินไก่
จบคือตอนนี้ทุกคนหิวค่ะ คือตอนนี้ทุกคนหิวค่ะไลฟ์ค่ะทุกคน
กิน Everybody
ทุกคนไปแล้วจริงๆ
bye bye
ใช่ไปบ้าแฟนคลับแบบไปแยะ
หาอันนี้คือจะไปกันหมดเลยเหรอเดวี่
งั้นหนูไปทักทายแฟนคลับก่อนแล้วค่อยลงแล้ว
ได้เลย
อ๋อโอเค
อันนั้นถึงบ้านแล้ว
ได้เลยพี่ออดอไว้เจอกันนะคะ
bye bye baby ทุกคน
พรุ่งนี้จะมาใช่ป่ะ
อะไรนะ
จะมาจริงเปล่าเพราะว่ามีที่
หลังไมค์มาก่อนเพราะว่ายังไม่รู้รายละเอียด
ไม่มีอะไรเลยไปนั่งสวยๆพอ
ไปแจมได้ไหมขอไปแรปหรือว่าไปรำก็ได้
นั่ง ไลฟ์
ไปเป็นกำลังใจ
ขอไปรำได้ไหมขอร้องขอรำหน้าเวที
หลังไมค์หลังไมค์หลังไมค์
โอเค
บ๊ายบายครับ
ด้วยไปด้วย
ไป
บ๊ายบาย อุ้ยกดผิดจะกดปิดไลฟ์แล้วยังไม่ได้บอกบ๊ายบายแฟนคลับเลย
ก่อนลงขอมุกเธอเดวี่อย่าเพิ่งไปเดวี่
เอ๊ะ อะตอมต้องไปแล้วบ๊ายบาย
เอาขอมุกเธอก่อนเร็วอะตอมจะไปแล้ว
อ้าว
อ่ะเล่นเล่นให้อันดาก็ได้ก่อนอันดาไปอ่ะหนึ่งมุก
เธอเธอ
หนึ่งสองสาม
เธอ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 
ว่าไงคะ
เออ
ถึงเขาจะไม่จริงใจ แต่ข้างในเขาก็ไม่ได้รักเธอ
ทำไมถึงเชื่อมคำด้วยคำว่าแต่อะ
เลย เออ อย่าทักแบบนี้เสียฟอร์มเสียมุก
จบแล้ว
<laughs> คิดไม่ทันอย่าทักแบบนี้
จบแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวหนูจะ ลง แล้ว
ได้เลยเจอกันนะจริงๆวันนี้กะมาไลฟ์แค่แบบเล่นๆขำๆทุกคน1
เดี๋ยวป้าว่าหนู
ชั่วโมง
ไม่ถึง1 ชั่วโมง
เขาบอก
Yeah, Anda always in the car because
Yes, I'm in the car.
she car really huge. She have limousine.
No, I don't have limousine. I want to นั่ง limousine too.
I have ตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกค่ะ
บรรทุกฐานรถ
รถขึ้นสะพานรถลงสะพานพอแล้วแล้วมันก็เลยชักกระตุกไงเพราะว่าถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขึ้นสะพาน ชักกระตุกกระ
มันจะไปเจอถนนเรียบอยู่เข้าใจปะ
ยัก
เออเห็นไหมเก็ตนะ
งั้นหนูไปทักทายแฟนคลับก่อนนะคะพี่เดี๋ยวหนู
ได้ต่อแต่ว่าต่อไปอันดาต้องลองว่ารถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถชักกระตุกเลยนะโอเคปะ
พอดีหนูผ่านสี่แยกอะพี่หนูต้องเลี้ยวอะ
ไม่ต้องเสียไฟแดงตรงได้เลี้ยวซ้ายไม่ผ่านตลอด
มันเป็นทางลัดพี่ อุ้ยขอบคุณครับ thank you for ตุ๊กค่ะมันเป็นทางลัดพี่ซีน ถ้าหนูไปทางนี้หนูจะถึงที่หมายเร็วขึ้น หนูก็เลยต้องไป
ไม่เราทางลัดมันกระตุกด้วยเหรอ
มันเลี้ยวซ้าย มันเลี้ยวขวา มันกลับมา แล้วมันก็ไปเจอตรงที่พี่ซีนลงสะพานไง
อ๋อโอเค ไกลเนาะอ้อมเกินอันเนี้ย
เออ
complain ก่อนหนึ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูลงไปคุยกับแฟนคลับบ๊ายบาย
ดาน่ารักไปป้าทุกคนงงป้า ทุกคนงงป้าดูหน้าตาเขาดิคือแบบเทพสร้างเกินอ่ะเทพบุตรสุดหล่ออ่ะ
เขินเรา อุ้ยหนูเขินแล้วโอ้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ Everyone, I'm alright home, so thank you for watching นะคะ แล้วก็I know that you guys worry about me and look out to yesterday, so oh, thank you ค่ะ I'm hungry right now, so I would like to say that thank you for your support, your love that you give us, and don't worry, we okay, nothing to worry นะคะ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะคะทุกคน Sorry that make you guys worry about us and take care แล้วก็ โอ้ หนู โอ้โห เสียง <coughs> รักทุกคนนะคะกับ อยากจะบอกว่าพวกเรามีงานมาเราเซอร์ไพรส์ทุกคนเยอะแยะเลย ก็ พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ก็ตั้งใจทำมากๆหวังว่าทุกคนจะชอบ ก็ วันวาเลนไทน์นี้ถ้าใครยังไม่มีไปไหน 11 นี้ มาเจอกันใน Valentine Day Vanity Date ได้นะคะ ยัง เริ่มกิจกรรมได้จนถึงวันที่ 30 นี้เลย ก็หวังว่าทุกคนจะมาเจอกันนะ หนูค่อนข้างจะง่วงนอน เออ thank you ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ Thank you guys, and I would like to say thank you in many language too. 谢谢，我爱你，晚安，ありがとうございます。おやすみなさい。私は大丈夫です。Don't worry ですよ。愛してる。
And gracias, te amo. Oh, and also we have a fan meeting in abroad too. So thank you that you guys make our dream come true too, to go to meet you guys. Ooh, ขอบคุณ Thank you so much and 감사합니다. 너무너무너무 감사합니다. 그리고 우리 괜찮아요. 걱정하지 마세요. อ้อนค่ะ อ้อนอยู่ See you. Thank you นะคะ ไม่อยากไปแล้วเนี่ย Oh, thank you for, oh, and I would like to say thank you for the sticker, and today is my first PK. I think it's so fun. Even though I don't know what I'm doing right now and I don't know what I have to do, but thank you that make me have a good first PK that I can play with my friend too. Thank you ค่ะ Love you guys and thank you so much. Good night. บายบายหลับไม่ฝันนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคน หนึ่งสองสามยิ้ม ไปแล้ว